เพ่งเข้าไปตรงนั้นสติเราก็จะเห็นได้ สัมปชัญญะเราก็จะเห็นได้ สมาธิเราจะเห็นได้ปัญญาเห็นครบในที่นั่นเลย ไอ้แต่ที่มันจรมาข้างนอกเรียกว่าอารมณ์นั่นเนี่ยเรากันไว้มันจะเราจะชอบใจก็ตามเถอะว่าเรื่อง ไม่แน่ ไม่ชอบใจไม่แน่ มันเป็นนิวรณ์ทั้งนั้น สิ่งทั้งหลายกวดแล้วมันเตียงหมดให้เหลือแต่สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิความตั้งใจมั่นปัญญารอบรู้อยู่ นั่น นี่ ให้เข้าใจอย่างนี้ อันนี้พูดถึงการกระทำแล้วจบแค่นี้ก่อนนะ อันนี้เครื่องอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย ที่จะต้องทำอย่างนี้นั้น เราจะต้องมีเป็นผู้จิตใจ เผื่อแผ่โอบอ้อมอารี ที่เรียกว่าเมตตาธรรมะ ให้เป็นผู้มีเมตตาเป็นคุณธรรม เช่นว่า เรา กำจัดตัวโลภะหรือตัวเห็นแก่ตัวออก ทางพระธนการให้ทาน การให้นี่ก็คือการคนเราจะเห็นแก่ตัวเราไม่สบายนะ เห็นแก่ตัวเราไม่ค่อยสบาย แต่คนชอบจะเห็นแก่ตัวหลายแต่ไม่รู้สึกเจ้าของ จะรู้ได้ในเวลาไหน รู้ได้ในเวลาเดี๋ยวเราหิวอาหารมาก็ได้ แอปเปิลผลหนึ่งขนาดเนี้ย ลูกหนึ่งขนาดนี้ เราจะแบ่งคนจะแบ่งให้เพื่อน คิดแล้วคิดอีกนะ อยากจะให้เพื่อนก็อยากจะให้ แต่ว่าอยากจะเอาลูกเล็กๆให้ จะเอาลูกใหญ่ให้ก็แหมมันเสียดายนะคุณมันต้องคิดยากลำบากนะ เอาไปเอาไปก็เรียกว่าไม่ให้ลูกเล็กให้เพื่อนๆลูกน้อยๆนะเอาลูกใหญ่อย่างนี้ ความเห็นแก่ตัวชนิดนี้อันหนึ่งแต่คนไม่ค่อยจะเห็น เคยมีไหม นี่การทรมานจิตนะ มันอยากให้เขาลูกเล็กๆอุตส่าห์ บังคับเอาลูกใหญ่เพื่อนให้ แล้วมันก็หายไม่ให้แล้วก็เลิกสบายนะ นี่ต้องการทรมานจิตอย่างนี้ นี่ต้อง บังคับจิตให้มันรู้จักให้มันละ ที่เราเอาให้คนอื่นแต่เราก็สบายหรอกที่เรายังไม่ให้จะให้ลูกไหนเนาะอะไรมัน ตัดสินมาให้ลูกใหญ่ให้เขา ก็เสียใจไปนิดหน่อยนะ เนี่ยก็ตกลงให้เขาแล้วก็เลย นี่เรียกว่าทรมานจิตในทางที่ถูกเหมือนกัน นี่ได้มาจากไหนนี่ได้มาจากอาตมาเองมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเรียกว่าเราชนะตัวเอง ถ้าเราทำไม่ได้อย่างนั้นเรียกว่าเราแพ้ตัวเองเห็นแก่ตัวเรื่อยไปอันนี้ก็เป็นเหตุเหมือนกันอันนี้ มีไหม ในใจมีอย่างนั้นไหม นี่อันหนึ่งเป็นสาเหตุเรียกว่าถ้าเราปล่อยเนี่ยเรามีความเห็นแก่ตัว อันนี้ก็เป็นกิเลสอันหนึ่งเหมือนกัน ทางพระธรรมการให้ทาน การให้ความสุขคนอื่น อันนี้เป็นเหตุที่ช่วยให้ชำระความสกปรกในใจของเราได้ แกต้องเป็นคนจิตใจอย่างนี้ ให้พิจารณาอย่างนั้นอันนี้ประการหนึ่งควรให้มีในใจของเรา นะ ไม่ใช่บางคนจะเห็นว่าอย่างนั้นก็เบียดเบียนตัวเองนี่ไม่ใช่เบียดเบียนตัวเบียดเบียนกิเลส ต่างหากละ ทำให้ตัวมันดีขึ้นมาให้กิเลสมันหายไปบางคนจะก็อย่างนั้นก็เบียดเบียนตัวที่ เบียดเบียนเจ้าของเนี่ยอย่างนั้น ไม่ใช่นั่นเบียดเบียนกิเลส กิเลสนี่เหมือนแมว ถ้าให้กินตามใจมันก็ยิ่งมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย อีกวันหนึ่งมันกวนนะไปต้องให้อาหารมันเถอะ ทำให้กิเลสกลัวเรา อย่าให้ทำให้เรากลัวกิเลส นี่พูดให้เห็นในธรรมในปัจจุบันในใจของเราอย่างนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราอยู่ที่ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น ในใจของเราเป็นอย่างนี้พูดตรงนี้ก็รู้ได้ทุกคนเห็นทุกคนไม่ใช่อยู่ตำราลึกๆไม่ต้องไปเรียนอย่างมันมาก พิจารณาเดี๋ยวนี้ก็เห็นที่อาตมาพูดมันเห็นทุกคนเพราะมันมีในใจทุกคนมันมีกิเลสทุกคนใช่ไหม ถ้ารู้มันได้อย่างนี้ก็รู้จักมันก็มีกิเลสทุกคนอย่างนี้นี่เราต้องการในเรื่องกิเลสไว้ให้รู้จักกิเลสอย่าให้มันมากวนเรา อย่างนี้อันนี้เป็นอันที่ยังไม่บังเกิดจะเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วศีลนี้จะดูแลธรรมะอันนั้นให้เจริญขึ้นเหมือนพ่อแม่กับลูก พูดน้อยๆนะพูดมากมันก็มาก หนึ่งก็ให้เมตตาสัตว์ มนุษย์ทั้งหมดไม่ให้เบียดเบียนตลอดถึงการฆ่า สองก็เรียกว่าให้มีความซื่อสัตย์ อย่าไปข้ามสิทธิ์ของกันและกัน พูดง่ายๆคือไม่ให้ขโมยของกันนั่นเอง สิ่งที่สาม ตัวกาเม คือให้รู้จักประมาณ อย่างนั้นอยู่ในฆราวาสก็ต้องมีครอบครัว มีพ่อบ้านแม่บ้าน แต่ท่านให้รู้จักประมาณ ปฏิบัติธรรมะก็ได้ ให้รู้จักพ่อบ้านของเรารู้จักแม่บ้านของเราเท่านั้นให้รู้จักประมาณ อย่าทำให้เกินประมาณ ให้รู้จักประมาณให้มีขอบเขต แต่โดยมากคนอยากไม่มีขอบเขตใช่ด้วยนะ บางทีก็มีพ่อบ้านคนเดียวก็ไม่พอมีสองเลย บางทีแม่บ้านคนเดียวก็ไม่พออีกมีสามด้วยอย่างนี้ อาตมาว่าคนเดียวก็กินไม่หมดแล้ว มีพ่อบ้านคนเดียวก็ไม่หมดแบบมีแม่บ้านคนเดียวก็ไม่หมดแล้ว อะไรจะมีสองคนสามคนมันเรื่องสกปรกทั้งนั้นเนี่ยอย่างนี้ต้องพยายามชำระ พยายามชำระให้มันรู้จักประมาณ ไอ้ความรู้จักประมาณนี้มันบริสุทธิ์ดี ที่ไม่รู้จักประมาณนี้มันไม่มีขอบเขตถึงไม่อาหารอร่อยอร่อยอย่างนี้ อย่าไปนึกถึงความอร่อยอร่อยมันมากให้รู้จัก ท้องของเราให้รู้จักประมาณ ถ้าเรากินให้มาก ลำบากเหมือนกัน อย่างนี้ให้รู้จักประมาณ ความรู้จักประมาณนี่ดีมากที่สุดอันนี้ ให้มีแม่บ้านคนเดียวก็พอแล้ว มีพ่อบ้านคนเดียวก็พอแล้ว มีสองมีสาม เกินขอบเขตแล้ววุ่นวาย